ครับทุกคนวันนี้อยู่ข้างนอกนิดหนึ่งนะครับ สำหรับผมคิดว่าตอนนี้นะเรื่อง call center scammer เนี่ย นะครับรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยก็คงจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับอยู่ที่ประมาณนี้ประคองสถานการณ์ คือต้องเข้าใจก่อนว่าภารกิจของเขาเนี่ย มันเวลามันค่อนข้างสั้น แล้วมันก็มีจุดประสงค์หลักในการเข้ามา เพื่อควบคุมอำนาจรัฐ ในระยะสั้น นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า งานปราบ call center scammer งานวางโครงสร้างงานบริหาร มันต้องใช้เวลาระยะยาว มันถึงจะเห็นผลถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นในรูปแบบนี้มันเคลื่อนไปเรื่อยๆ ฝ่ายค้านก็จะถามหานายกอนุทิน ถามหาคนนั้นคนนี้แม้กระทั่งวันนี้ บอกว่าให้นายกอนุทินปลด ร้อยเอกธรรมนัส คือมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แต่มันจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้สำหรับความคิดของผมนะครับ การเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะมีขึ้นปี 69 พรรคเพื่อไทยได้พิสูจน์ได้แล้วว่า นายกอิงได้พิสูจน์แล้วว่าการปราบ call center scammer นั้นทำได้จริง และเขาทำจริงพรรคเพื่อไทยทำจริง ถ้ารอบหน้าเขามา ใครก็ตามที่มีส่วนโยงใยเกี่ยวพันกับ scammer call center หรือแม้กระทั่งบ่อนคาสิโนที่กัมพูชา ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจ แม้กระทั่งวันที่ 20 นี้ถ้าฮุนเซน ไม่เป็นสแกมเมอร์รอบที่ 1 ล้านเนี่ยจะต้องบอกเราว่า นักการเมืองไทยคนไหนที่เอาทรัพย์สินไปไว้ที่ กัมพูชา นักการเมืองไทยคนไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคาสิโนที่กัมพูชา นักการเมืองไทยคนไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ call center scammer ฮุนเซนจะต้องพูดมานะครับ คุณจะล้มละลายกี่ร้อยกี่ล้านครั้งก็ตามที คุณอาจจะดูดีในสายตาคนไทยอีกหลายล้านคนก็ได้ ถ้าคุณบอกว่านักการเมืองไทยคนไหน มีส่วนในคาสิโน call center scammer ที่กัมพูชา ถ้าไม่อย่างนั้นเลือกตั้งครั้งหน้าคุณจะได้กลับมาเจอกับเพื่อไทยอีกครั้งอย่างแน่นอน นี่ในความรู้สึกผมและก็คุณจะ คือรบกันมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ถ้ามีครั้งที่สองรบกันอีกรอบหนึ่งหมายถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะ ผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องใหญ่ และจะสนุกแน่นอน